สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ณรารังนกพาทุกท่านมาพบกับลำโพงดึงนกไกลนะครับกึ่งบาซูก้านะครับที่ เรียกว่า BAZOOKA Horn นะครับรุ่น HP 6000 นะครับตัวนี้ คุณสมบัติหลักๆนะครับก็จะเป็นลำโพงสำหรับ ดึงนกในระยะ 500-600 เมตร เพื่อให้มายังบ้านของท่านนะครับ รูปทรงนะครับรูปทรง นะครับ ยาวประมาณฟุตกว่าๆนะครับ ติดคอนเดนเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับคอนเดนเซอร์พร้อมสาย ท่านสามารถนำไปใช้ได้เลย นะครับ ด้วยท่อส่งที่ยาวนะครับทำให้เสียงไปได้ค่อนข้างไกล นะครับดึงนกในระยะ 500-600 เมตรเนี่ยสบายมากนะครับ จุดที่ติดตั้งจะเป็นจุดไหนนะครับตัวนี้ส่วนมากจะติดตั้งบริเวณปากปล่อง นะครับปากปล่องทางเข้าซ้ายขวาข้างละตัว นะครับหรือไม่ก็สามารถประกอบ นะครับประกอบเป็น4ทิศทางนะครับอยู่ในแกนเดียวกันนะครับอยู่ในฐานเดียวกัน นะครับวางบน หลังคาบ้านนะครับ เป็นลำโพงโดมนะครับเรียกทิศทางเรียกรอบทิศทาง นะครับก็สามารถประกอบได้ นะครับ BAZOOKA Horn นะครับ HP 6000 นะครับติดคอนเดนเซอร์พร้อมสายให้เรียบร้อยพร้อมใช้ได้ทันที นะครับ เรียกนกไกลได้ดีมากนะครับ จากณรารังนกนะครับ สอบถามสั่งซื้อได้นะครับ 089-657-7029 นะครับหรือ Line ID หรือเว็บไซต์ตามนี้นะครับส่งทั่วไทยนะครับขอบคุณครับ